สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า
นายฮ้อยเผือกวิถีอีสานเฮามาเจอกันอีกแล้วครับผมเนี่ยแซ่บเนื้อนัวครับผม
แนวแซ่บแนวนัว
มื้อนี้คุณแม่เฮ็ดหยัง
แต่งอยู่แต่งกิน
ฮะ
โอ้ยมื้อนี้ได้เนื้อขาไล่มายายนงเลยเก็บมาไว้จะจุจักหน่อย
ใส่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 
นี่ขาไล่จ้า
นี่ครับผม โอ้โห
ขาไล่กับตับก็เลยสวยไว้หน่อยนึง
ขาไล่ โอ้เพิ่นนี่ก็ลวกจิ้มก็แซ่บ
ลวกจิ้มกระแซบมื้อนี้
ดิบก็แซ่บ
จะเห็นลูกค้าเพิ่นสั่ง จุขาไล่ยายนงก็เลยคืออยากน้ำเพิ่น
อืม เออจัดไปจัดไปอ่าจัดจัดจัดเอาละครับผมโอ้โห
จัด เอา
เนี่ย บางทีมันต้อง บางบา
เอาเอาเคียงเคียงเด้อพ่อ
งอืม บาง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 กันแล้วตัดขวดออกกันครับผมมันค่อยสิตัดได้ เฉียงกันนี่ครับว่าท่านผู้ชมครับเห็นบ่นี่ น่องลายของแท้ต้องเป็นแบบนี้ครับผมเป็น มีคือเส้นเอ็นแต่บ่มันหักบ่เหนียวนะครับผม อืม เวลาเขาหั่นเนี่ย เขาหั่นให้มันได้ บางๆครับผมนี่ นี่บางๆสิครับผม
อืมน้ำลายแตก
อืม อืม ว่าเวลา เขาหย่ำมันที่ดังขวดขวดขวดเลย อืม อืม อืม
โอ้
นี่
โอ
ครับผม้
มางามแท้
จังที่เดี๋ยวเขาได้ขนาดนี้นี่
หั่นหมดเลยได้อพ่อมันสิบ่อิ่มเด้อ
ที่สุดยอดโอ้โห ต้องจัดอยู่แล้วครับผมมือเนี่ย
มื้อนี้หิวข้าวเลยยานบ่อิ่ม
มีดที่คมๆจังนะครับต้องใส่มีดคมจังเลยเด้อ ครับผมอืม อืมเห็นไหม
อืมนั่นละนั่นละโอ้ย
แต่เห็นจังที่
นั่นละ
บ่เหนียวนะครับผมกันเห็นจังที่
คุยแจ่วหืม
อืม
ซอยกันคนละทางงี้น้องสิคนเจียวดอก นี่เพียกระต้มมาเรียบร้อยแล้ว จัดหนักจัด
สาม
อืมพริกขั่วใหม่ๆตำใหม่ๆตำด้วยสร้างเลยบ่ <laughs>
อ่าตบ
สาม
เข้าครัวมานี่โซยเต็มที่เลย
สาม
ผงนัวมานี่โอ้ยใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายเด้อค่ะ
สาม
คนจักหน่อยกันก่อนเสียน้ำปลาใส่เพราะว่ายายน้องต้ม เพียใส่ผกดีใส่น้ำปลาใส่เกลือไปหน่อยหนึ่งแล้ว
สาม
อ่าคนแล้วก็ซีมซะตัวบัดนี้
เป็นจังได
ยังบ่ทันได้เข้มข้นปานใดเอาเติมน้ำปลาก่อน
ซ้ำ
อืมจวกจวกจวก
ซ้ำ
คนต่อก่อนบัดนี้ก่อนสิเอาต้นหอมใส่
ซ้ำ
เรียบร้อยก็ห้อยเลยจ้ะ
นี่สุดยอด
หลายๆพอได้คุยโอ้เข้มข้นคักบัดนี้
เบิ่งดูเบิ่งดูเบิ่งดูเบิ่งจะค้ำก่อนดู สิเจียมจนจำใดเบิ่งดู อืม ทำไง อืมขาดบ่ได้ดอกตับตัว ท่านผู้ชม มัน ของคู่กันตัวกับเนื้อ เวลากินเนื้อกินไข่ตับตัวนี่ขาดบ่ได้
โอ้ย
อืมแจ่ว
โอ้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 ยัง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 พอเต็ม
อืม
อืมอ
เดี๋ยวให้คุณแม่มันซิมตับต่อยเบิ่ง
ืม
เอาคุณแม่มาซิมตับต่อ
ให้
อ่าคุณแม่ซิมเบิ่งดู
ให้ ยายลอง
ซ้ำ
อืม ลองกันนะ อืม
โอเคแล้วมันบ่น่ะ
พอดีพอดีจ้ะพอดี มาบัดนี้
ได้เวลากินแล้วตัว
<laughs>
มาพบพ่อแม่พี่น้องแซ่บๆร่วมกัน
ซอยแล้วแล้วก็สิจูต้นตัวจ่ามาเด้อ
เออ
พี่น้องเอ้ย หอมห่วยๆแต่เนาะแก้วนี่เนาะ
ว้าวว้าวไล่
<laughs>
ไล่ครับผม
จัดเบิ่งพ่อ
ไปเห็น
โอ้
เนื้อลายสกอตก่อน
ลายสกัดไป
เออเนื้อลายสกอต
<laughs> ว่าเป็นเสือลายสกัด
เสือลายเสือลาย
สะท้อมานี่
น้องลายน้องลาย
อืม นี่แหละเขาจะว่าตายายสายโหด อืม ว่ามันคัก
น้ำจิ้มต้องรสนี่ มัน
อืม
กลมกล่อม
ขอทานเนาะ <laughs> อืม อืม ทราบอะไร กินข้าวฝึก
เห็นนะเขาลวกจิ้มเนี่ยมันสิคดเขาเนี่ย
มันสุดหัวเข่าพ่อ แต่มันหนุ่มนะพ่อ
มันหนุ่ม
<laughs>
คนเลยครับ
อืม
ฝาด เอิ้นคุกฝาด โอ้ย
ขอเศร้าขอแรง อืมมื้อนี้พริกเผ็ดเผ็ด
มันเป็นทุกมือ
<laughs> หน้าก็ก็มือยังต้องใส่พริกหลาย
มันต้องรสชาติแบบนี้เหรอ
อืม อืม น้ำรส ไอ้ยังอร่อย
แก่กันแก่
<laughs> จะเมื่อยเต็ม อืม
เขาเอิ้นออกนอกรอบ อ่า เอาล่ะ กินนมไล่เนี่ย เสียอย่างเดียวเป็นผู้เฒ่าเนี่ยมันเข้าเขียว
ตับจังเลยกับแม่ ตับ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  อืม
เนื้อที่ผมมักสุดก็น่องลายกับเนื้อเปื่อยล่ะ แต่หากมันเสีย ว่าเฮาเฒ่า ฮะ
บ่เฒ่าน้ำเด้อ ยายต้องกินอะไรตลอด <laughs>
ยำเขาแก้วะ
ว่ากูหลายมือแสบไปเนาะ <laughs> อืม อืม ตับ
มีมีหน้าผู้เฒ่ามาเฮา ถึงว่า เอ๊ะเขากู
ตับ หวานหวาน อืม อืม อืมของมันจะน้อง ติดเครื่องซาบ่ได้ <laughs> อืม อืม อืม
พันพันตับตัวตอนนี้
อืมลืมเอามา
สิ่งที่ผมมักคือตับเนี่ยครับผมบอกบอกบอกตรงๆผมคนบ่มักกินตับเพราะกะละ แต่กินได้
หอยพันเป็นแซ่บจ้ะ บ่ <laughs> มื้อนี้ค่ำบ่ได้เก็บผักนางเลิศ ซ้อนก็ลืมออกมา อันนี้ละ ตักเอา อืม โอ้ สุดยอด อืม อืม
เนี่ยครับผมเฮากินจุน่องลายแจ่วจะต้องเข้มข้น
อืม
เพราะว่าจุชุดนี้เนี่ย คันคันแจ่วแซ่บทุกอย่างแซ่บหมดเลย
จ้ะ
จุ คันเฮ็ดแจ่วบ่แซ่บโอ้โหจบเลยครับผม ฉะนั้นแจ่วจะต้อง เพียต้องสด
จ้ะ
ดีต้อง
เพียต้มๆดีๆ
แท้ บอกคนระวังอย่าเอาเพียสดเนาะ ใครเอาเพียสดติดๆจังไปก็ ให้ระวังจังหน่อย
ต้มซะก่อน
ต้ม
จ้ะ
ต้มเพื่อสุขภาพ
ยายน้องต้มเดือดแล้วก็ปิดเดือดกับเดือดสองเที่ยวสามเที่ยวได้ยายน้องยังค่อยเอา
แม่น เทคนิคการต้มมันก็บอกไปแล้วอยู่อยู่ในคลิปเนาะ
จ้ะ จ้ะ
กินแค่พอยิ้มครับผม แค่รู้ว่าเทคนิคการ แล่การหยังการเลือกเนื้อน่องลาย ลายของเนื้อเป็นแบบใดแบบใด สำหรับ คลิปนี้ครับ พอตำนี้ครับผม อันนี้ก็ยุดีไม่แห้งกันทุกคนครับรักษาสุขภาพเด้อ
อืม
ครับผม
เดี๋ยวต้องแซ่บอย่างเดียว อืม
คิดฮอดทุกคนครับผมสำหรับคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า อย่าลืมน้องหายเผือกเลย